โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN วันนี้เนี่ยผมก็มีไมโครโฟนจากทางแบรนด์ maono นะฮะจะเป็นรุ่น DM30 นะฮะผมเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ได้ส่งตัวไมโครโฟนมาให้ผมได้ทดลองใช้งานแล้วก็ได้รีวิวนะฮะสินค้าตัวนี้ก็จะมีอยู่ให้เลือกกันทั้งหมดอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีดำสีขาวนะฮะแต่สีที่ผมได้เนี่ยก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะฮะไมโครโฟนแบรนด์ maono เนี่ยก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่ขายดีในประเทศไทยแบรนด์หนึ่งเลยนะฮะสำหรับใครที่เล่นไมโครโฟนหรือว่าดูอยู่แล้วในออนไลน์เนี่ยก็น่าจะเคยเห็นแบรนด์ maono ผ่านหูผ่านตาบ้างเลยเนาะอุปกรณ์ภายในกล่องนะฮะก็จะมีไมโครโฟนนั่นเองนะฮะ2ก็จะเป็นตัว USB Type C to USB Type A and C นั่นเองนะฮะ3เนี่ยก็จะเป็น คู่มือการใช้งานนะครับผมส่วนวัสดุของตัวไมโครโฟนเนี่ยจะใช้เป็นโลหะนั่นเองนะฮะ น้ำหนักตัวไมค์เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่208กรัมนะแล้วก็ตัวฐานเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่300กรัมถ้ารวม2ชิ้นเข้าด้วยกันจะเป็น508กรัมนะผมก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่มีน้ำหนักกำลังพอดีนะฮะไม่เบาไม่หนักจนเกินไปเนาะส่วนขนาดเนี่ยก็ถือว่าพอดีพอดีนะฮะไม่ใหญ่เท่าทานหรือว่าไม่เล็กจนแบบเล็กจนเกินไปนั่นเองส่วนการเชื่อมต่อก็ที่พูดมาแล้วเมื่อกี้ก็จะให้เป็นสาย USB Type C to USB Type A and C ส่วนไฟนะผมก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมด7สีแล้วก็โหมด RGB 1 โหมดนะครับผมแล้วก็สามารถปิดไฟได้ด้วยนะฮะส่วนช่องต่อมอนิเตอร์นั้นจะเป็นช่องต่อแบบ 3.5 มิลลิเมตรนะฮะจะเป็นแบบ สายแจ็คที่มันอยู่ตามมือถือหรือว่าเครื่องเล่นต่างๆนั่นเองนะฮะจะเป็นแบบเล็กๆเนาะก็สามารถเสียบใช้งานมอนิเตอร์ได้นะครับผมส่วนประเภทไมโครโฟนนั้นจะเป็นแบบคอนเดนเซอร์ที่มีความ sensitive สูงนะครับผมรูปแบบการรับเสียงไมค์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ cardioid นะจะเป็นการรับเสียงจากด้านหน้านะฮะผมดีที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไมค์ตัวนี้มันก็จะเก็บเสียงรอบข้างแหละแต่หลักการของมันก็คือมันจะเก็บเสียงจากด้านหน้าดีที่สุดนะฮะด้านข้างจะกลายเป็น ambient หรือว่าเสียงรอบข้างนั่นเองนะก็จะได้ยินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมส่วนการตอบสนองความถี่นะก็จะอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะก็ถือว่าครอบคลุมความถี่ที่ยอดนิยมในปัจจุบันนะครับผมส่วนความละเอียดในการบันทึกเนี่ยจะอยู่ที่ 24 บิตทับ 48 กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะฮะ ส่วนราคานั้นจะอยู่ที่ 1,780 บาทนะฮะ การรับประกันจะอยู่ที่ 1 ปี ส่วนตัว USB เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะให้ความยาวมาประมาณ 1.5 เมตรนะฮะ จากที่ลองวัดดูแล้วเนี่ยประมาณนี้เลยเท่าๆกับพวกสายชาร์จ USB ทั่วไปนะครับผม โอเค ในส่วนของการใช้งานนั้นนะฮะ เมื่อเราพลิกมาดูข้างใต้นะครับผม จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนนั่นเองนะฮะ ส่วนแรกจะเป็นช่องของรูเสียบหูฟังมอนิเตอร์นั่นเองก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะฮะ อันต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของช่องเสียบ USB Type C นะฮะ ก็คือแบบตัวรับสัญญาณส่งไปยังแบบตัวบันทึกเสียงนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นช่อง USB Type C เลยนะครับผม อีกอันนึงก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนโหมดไฟนะฮะ สามารถปรับเปลี่ยนแบบเปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็เปลี่ยนสีของไฟได้นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวไมค์นั้นสามารถปรับหมุนได้อย่างนี้เนาะ เมื่อเราปรับตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถหมุนล็อกได้นะฮะ ตรงโลโก้ของแบรนด์นั่นเองนะจะเป็นสีส้มตรงนี้เนาะ โอเค ข้อดีของ USB ที่ผมพูดไปตอนต้นนะที่ว่าจะเป็น USB Type C to USB Type A and C นั่นก็คือหัวมันเนี่ยจะเป็น USB Type A นะฮะ แต่เราสามารถถอดตัวหัวตรงนี้ออกได้นะผม มันก็จะกลายเป็น USB Type C นั่นเองนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของแบรนด์ที่เขาแบบนึกถึงผู้ใช้งานนั่นเองนะฮะ ใครที่ใช้ USB Type A อยู่แล้วเนี่ย แล้วใช้พวกกับพวก Windows หรือว่าช่องต่ออะไรก็ตามที่ต้องใช้ USB Type A อันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะ ไมค์ทั่วๆไปก็จะให้เป็น Type A อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเครื่องของใครที่จำเป็นต้องใช้ USB Type C เนี่ย อันนี้ลำบากแน่นอนนะ แต่แบรนด์เขาคิดไว้เผื่อแล้วนะ ก็อย่างนี้เนาะ ถ้าใครใช้งานบน Mac MacBook เนี่ย หรือว่า Mac mini ต่างๆ หรือของ Apple เนี่ย หรือ iPad หรือ Android ที่เป็นช่องต่อ Type C เนี่ย อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปหาตัวแปลงให้เสียเวลานะครับผม ถึงเวลาแล้วก็ดึงใช้งานเสียบได้เลยนะครับผม ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะฮะ โอเค สำหรับตัวฐานไมโครโฟนนั้นก็สามารถหมุนออกได้นะครับผม ก็เราสามารถหมุนได้มันเป็นเกลียวธรรมดานี่นะฮะ มาแบบนี้ หมุนแบบนี้ได้เลยนะครับผม ตัวฐานก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นโลหะที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะฮะ 300 กรัม ผมคิดว่ามันน่าจะเกินนี้แต่ว่าลองชั่งดูมันก็แค่ 300 กรัมนะฮะ แต่ไม่รู้ทำไมมันหนักจังเลยนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นลูกยางกันลื่นนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อไปใช้งานแล้วอย่าลืมแกะตัวพลาสติกข้างล่างตรงนี้ออกนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่แกะออกเนี่ย มันก็จะสไลด์ลื่นก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมก็อย่าลืมแกะกันนะครับผม ตัวเกลียวน็อตเนี่ยจะมีตัวเกลียวใหญ่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่นะครับผม จะเป็นไซส์ของตัวฐานของมันเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเกลียวเล็กๆข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับผม สามารถใส่กับพวกขาตั้งหรือว่าขายึดแบบไมโครโฟนแบบนี้นะฮะ หรือว่าแบบนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าจะใส่ก็หมุนกลับเข้าที่เดิมได้นะฮะ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะเสียบใช้งานเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำการ เสียบสายเข้าไป ในตัวเครื่องแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นการใช้งานไมโครโฟน maono DM30 นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเคาะเบาๆสักทีหนึ่งนะฮะ จะเห็นได้ว่าเมื่อผมเสียบแล้วเนี่ยก็ จะมีไฟขึ้นที่ท้ายของตัวไมค์นั่นเองนะฮะ วิธีการปรับ volume ความดังของไมค์เนี่ยนะฮะ อันดับแรกเลยเมื่อเราเสียบสายไมโครโฟนเนี่ยจะเห็นขึ้นสีไฟเป็นสีเขียวนะครับผม เมื่อเราหมุนไปทางซ้ายสุดเนี่ยก็คือ 0% ไฟจะกระพริบ 2 ครั้ง เมื่อเราหมุนไปทางขวานั่นก็คือ 100% ไฟก็จะกระพริบ 2 ครั้ง แต่ถ้าสมมุติว่าเราหมุนไปประมาณที่ 50% นะฮะ ไฟเขียวจะกระพริบ 1 ครั้งนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมหมุนไปประมาณ 60% นะฮะ ความดังก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมไม่ได้ทำการบูตความดังของเสียงผ่านโปรแกรมแต่อย่างใดนะ ก็ ปกติ default เลยนั่นเองนะฮะ โหมดถัดไปนะ เมื่อเรากดปุ่มค้างเนี่ยจะเป็นการปรับความดังของเสียงหูฟังมอนิเตอร์นะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะเหมือนกันเลย เมื่อเราหมุนไปทางซ้าย ไฟก็จะกระพริบ 2 ครั้ง เมื่อเราหมุนไปทางขวา 100% ก็จะกระพริบ 2 ครั้งเหมือนกันนะฮะ เมื่อเราหมุนไปที่ 50% ก็จะกระพริบ 1 ครั้งนะครับผม ในส่วนของการ mute หรือว่าปิดเสียงไมค์เนี่ยก็สามารถปิดได้โดยการกดปุ่ม volume 1 ครั้งนะฮะ ไฟก็จะเป็นสีแดงนะครับผม โอเค เมื่อเปิดกลับมาแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมเมื่อเราต้องการจะเปลี่ยนสีไฟล่ะ เปลี่ยนยังไงนี่กดข้างล่างนะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงนะแต่ ส่วนตัวไมค์เนี่ยเป็นแบบ cardioid นะฮะ จะเป็นการรับเสียงจากด้านหน้าประมาณนี้นะฮะ แบบนี้ ถ้าสมมติว่าผมหันไมค์ไปอีกด้านนึงล่ะ จะได้ยินเสียงอยู่ไหม โอเค มันก็ได้ยินแหละ แต่อาจจะได้ยินแบบเสียงบี้บี้เสียงเหมือนคนอยู่ข้างหลังเราอะไรประมาณนี้นะฮะ ด้านข้างล่ะ โอเค เป็นยังไงฮะ ด้านข้าง อีกด้านนึงล่ะ เป็นยังไง ด้านบนล่ะ ด้านบน อันนี้รับจากหัวไมค์ข้างบนนะฮะผม เป็นยังไงบ้างครับผม เสียง มันก็น่าจะได้ยินเหมือนกันแหละ แต่ว่า อาจจะแบบเสียงแปลกๆนิดนึงนะฮะ เสียงไม่ค่อยสะอาด ไม่ค่อยใสเนาะ นี่คือจากด้านหน้าของไมโครโฟนนะฮะ เป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าน่าจะได้ยินเสียงชัดอยู่นะฮะ รู้สึกว่าไมค์ตัวนี้จะมี ผมดูไม่ออกว่ามันเป็นฟองน้ำข้างในหรือเปล่านะ จะมีแบบช่วยซับเสียงลมในระดับหนึ่งนะฮะ ซึ่งในไมโครโฟนบางตัวเนี่ย เขาอาจจะทำแบบฟองน้ำอยู่ข้างนอก ซึ่งมันอาจจะเปื้อนหรือว่าขาดได้ง่าย แต่ไมค์ตัวนี้เนี่ยเขา ทำตะแกรงทำการเสียงลมไว้ข้างในก็ถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็ทีเด็ดของไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยสามารถใช้โปรแกรมบน Windows Mac OS แล้วก็ Android ด้วยนะฮะ iPad ไม่มีโปรแกรม อันนี้ก็เสียใจด้วยนะฮะ ก็จะใช้ได้กับ 3 ระบบนี้เนาะ ก็ Android นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นโปรแกรมหน้าตาประมาณไหน แต่ว่า เดี๋ยวผมจะทดลองการใช้งานโปรแกรมบน Windows ให้ดูนะว่าใช้งานยังไงโหลดยังไงนะครับผม อันดับแรกก็ให้พิมพ์คำว่า maono Link นะฮะผมปั๊บ ก็จะเป็นอันแรกเลยนะ maono Link Software กดเข้าไปนะฮะ โอเคก็จะมาหน้าให้ดาวน์โหลดนั่นเอง เลื่อนลงมานะฮะ จะมีให้เลือกดาวน์โหลดอยู่ทั้งหมด 4 นะฮะ จะเป็น Windows Mac Android Android กับ Google Play นี่ก็อันเดียวกันนะฮะผม อันไหนก็ได้เลือกได้เลยเนาะ ในส่วนของผมนี่จะเป็น Windows นะ กดดาวน์โหลดปั๊บหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ ให้ทำการติดตั้งแอปปกติเลยนะฮะผม หลังจากที่ดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วเนี่ย ก็ตัวแอปเนี่ยก็จะ Connect เห็นตัวไมโครโฟนเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องติดตั้ง driver อะไร แล้วก็กดเข้าไปที่รูปไมโครโฟนนะครับผม ปั๊บ โอเค ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นหน้าตาของโปรแกรมประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมด Standard Advanced เองนะครับผม Standard ก็คือไม่มีอะไรให้ปรับแต่งมากนะ ก็จะเป็นแบบพื้นฐานง่ายๆเนาะ ส่วน Advanced ก็จะมีให้ปรับแต่งนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมมาอีกนะครับผม โอเค เรามาดูในโหมดของ Standard กันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับการดูกราฟของความดังของไมค์นั่นเองนะฮะ สมมติว่าผมพูดดังๆ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสีแดง ฮัลโหล test ฮัลโหล โอเค ประมาณนี้นะฮะ จะเป็นสี เขียว เหลือง แดง นั่นเองประมาณนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการ mute ไมค์นะฮะ สามารถ mute ได้ผ่านโปรแกรมเลยนะฮะ โดยที่แบบไม่ต้องเอื้อมมือไปกด อันนี้บางคนอาจจะวางไมค์ไกลประมาณนี้เนาะแบบเกินเอื้อมมือไม่ถึงก็ สามารถควบคุมได้ผ่านโปรแกรมนะฮะแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นเกณฑ์ความดังนะฮะ สามารถปรับได้เนาะดังเบา หรือจะดังไปเลยก็ได้แบบนี้นะฮะปรับได้เลยผ่านโปรแกรมเช่นเดียวกัน ประมาณ 65 อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Headphone Volume นั่นคือตัวมอนิเตอร์หูฟังนั่นเองนะ อันนี้ก็ปรับไว้100นะครับผม จะเปิดหรือปิดก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่รู้สึกว่าส่วนใหญ่ผมว่าไม่ได้ใช้งานหรอก ยกเว้นแบบเรามีการบันทึกเสียงหรือมีทีมงานแบบคอยมอนิเตอร์เสียงให้ อันนี้ก็อาจจะจำเป็นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโทนสำหรับไมโครโฟนอาจจะแบบเป็นโทนเดี๋ยวผมลองปรับไปดูแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ เป็นยังไงบ้างฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ฟังแล้ว มีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็นยังไง ฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหล รู้สึกว่า Legacy ตัวนี้จะ เหมือนคล้ายๆ boost เสียงนะ เพราะผมสังเกตดูแล้วว่าตัวกราฟเสียงเนี่ยมันพุ่งเพิ่มไปประมาณบวก 5 เดซิเบลเลยนะฮะ ในส่วน RGB ก็สามารถเปิดปิดไฟได้นะฮะ เห็นไหมฮะ สังเกตตัวไมค์ตรงนี้ ไฟก็จะปิดเปิดเนาะ โอเค ก็สามารถปรับความสว่างได้ ปรับได้นะฮะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ปรับผ่านโปรแกรมเนี่ย มันจะไม่สามารถปรับ ความสว่างของไฟได้นั่นเองนะฮะ ตรงนี้สามารถแค่ปิดเปิดได้เฉยๆเนาะ สีไฟก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ มีทั้งหมด 7 สี แดง ส้ม เขียว เขียวอ่อน หรือเขียวมะนาวผมไม่แน่ใจ อันนี้เขียวเข้ม ฟ้า น้ำเงิน ม่วง แล้วก็เป็น RGB แบบวนลูปสี 7 สีนี้นะฮะผม เรามาดูในส่วนของโหมด Advanced กันนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันผมไม่ขออธิบายนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น EQ ก็จะคล้ายๆโทนแหละ แต่ว่ามันจะรู้สึกว่าอันนี้จะตัด low cut ทิ้งไป คือว่าตัดในย่านเสียงต่ำออกไปสำหรับแบบคนที่ไม่ต้องการเสียงต่ำหรือว่าเสียงพูดที่ทุ้มนะ ตัดทิ้งไปเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตัด ทั้ง High ทั้ง Low ออกไปก็จะเหลือ Medium นั่นคือตรงกลางนะฮะ ที่ยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ก็รู้สึกว่า จากที่ผมดูรูปภาพนะ น่าจะเป็นการ low pass นั่นคือตัดความถี่ต่ำลงไป แล้วก็ boost เสียงทั้ง mid แล้วก็ทั้ง high เพิ่มขึ้นมานะฮะ ดูจากกราฟที่มันสูงกว่าชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้นะ ผมจะรู้แค่ 2 ตัวนี้นะผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษาพวก limiter compressor สักเท่าไหร่นะ แต่ในส่วนของ limiter นี่ก็จะเป็นในการ ตั้งค่าไว้ไม่ให้ limit ความดังของมันเนี่ยเกินกี่เดซิเบลประมาณนี้ แต่ตัวคอมเพรสเซอร์นี่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นการปรับอะไรนะฮะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ ส่วนใหญ่จะไปปรับในโปรแกรมพวก Premiere Pro ซะมากกว่า ในส่วนของโปรแกรมพวกนี้ก็จะปรับค่าแค่ volume ความดังมาตรฐาน แล้วก็ปรับนิดๆหน่อยๆนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับการรีวิวการใช้งานตัวไมโครโฟนนะฮะผม ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจหรืออยากดูรายละเอียดของตัวไมโครโฟนเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมใส่ไว้ให้ในช่อง description นะผมเป็นลิงก์สำหรับการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ดูรายละเอียดนะครับผม ส่วนค่าตัวนั้นก็จะอยู่ที่ 1,780 บาท ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สีนั่นก็คือ สีชมพู สีม่วง สีดำ สีขาวนะครับผมก็ลองเข้าไปดูกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวสินค้าอะไร หรือว่าสอนใช้งานอะไรก็รอติดตามกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ